ไฮยะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง AIS eSports กันนะคะ มาเจอกันแบบนี้ทุกวันเลยนะงุย อ่ะเข้าเรื่องกันก่อน หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ พวกเราได้ทำการรีวิวพรายน้ำตัวละครใหม่จากเกมสู้ผีสุดโด่งดังอย่าง Home Sweet Home Survive ไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย วันนี้นะคะก็ถึงคราวของผู้รอดชีวิตอีกคนนึงที่มาอัปเดตพร้อมกันเลยใน patch ล่าสุดนี้อย่างยูริกันบ้างค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ายูริเนี่ยมีความสามารถยังไง แล้วก็มีวิธีเล่นแบบไหนบ้าง ยูรินะคะคือบล็อกเกอร์สาวชาวญี่ปุ่น ผู้ที่ชื่นชอบการล่าท้าผีมากๆ และด้วยความชอบนี้นี่เองค่ะที่ทำให้เธอเนี่ยโดนตามรังควานจากวิญญาณร้ายจนต้องเดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อทำการกำจัดวิญญาณร้ายดังกล่าวค่ะ ความสามารถของยูรินะคะก็คือเมื่อไม่ถือไอเทมในมือเป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า วินาที ยูริก็จะได้กล้องที่สามารถยิงแฟลชใส่ผีทำให้ผีเนี่ยติดสถานะตาบอดได้ ยูรินะคะเธอคือตัวละครที่สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งจุกแล้วก็ตำแหน่ง support เลย แต่ที่เหมาะมากกว่านะคะ ก็คงจะเป็นตำแหน่งจุกผีแหละค่ะ ทักษะของเธอนะคะก็คือการลั่นแฟลชที่สามารถจุกไปแล้วก็ลั่นแฟลชไปได้ถ่วงเวลาผีเอาไว้ทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยสามารถทำพิธีกันได้ค่ะ และนอกจากจะเป็นตัวจุกหลักแล้วนะคะ ยูริก็ยังสามารถเป็นคนสร้างจังหวะเพื่อช่วยเพื่อนร่วมทีมที่กำลังหนีจากผีได้ด้วยค่ะ โดยการวิ่งเข้าไปกดแฟลชใส่ผีเพื่อดึงความสนใจ ส่วนข้อเสียของแม่สาวญี่ปุ่นคนนี้นะคะ ก็คือ skill flash เนี่ยที่ถ้าหากเรากดใช้พลาดแล้ว delay ของ skill เนี่ยค่อนข้างที่จะนาน รวมถึงการที่เธอนะคะมีเลือดแล้วก็ stamina ค่อนข้างน้อยทำให้โดนตีไม่กี่ทีก็ตายแล้ว มาที่ perk ที่เราอยากจะแนะนำสำหรับยูรินะคะ ถ้าหากว่าเล่นสายจุกเนี่ยก็ควรใส่ perk ที่สนับสนุนการวิ่งอย่างอะดรีนาลีนที่เพิ่มความเร็วในการวิ่งเมื่อเลือดเหลือน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ perk ประตูกระแทกช่วยสร้างโอกาสให้เราในการหนีได้ดีมากถ้าลงซูเปอร์ฮีโร่ใช้หนีลงจากที่สูงลงชั้นล่างแล้วเลือดไม่ลดค่ะ เหมาะสำหรับในการใช้ช่วงเจียนตัวเพื่อหนีจากชั้นบน และสุดท้าย perk ทนทานที่ทำให้เราเนี่ยสามารถทน damage ถึงตายได้หนึ่งครั้ง นั่นก็คือเราจะยังมีเลือดเหลือหนึ่งนะคะ เมื่อโดนโจมตีตอนใกล้ตายทำให้ยื้อเวลาได้อีกสักพักเลย ส่วนสาย support หรือว่าสายสวดมนต์นะคะ ก็ควรเน้นไปที่ perk สนับสนุนอย่างต้าเหี่ยว ที่จะช่วยให้การสวดมนต์ของเราเนี่ยไวขึ้นเมื่อกด skill check ผ่าน perk สมาธิที่เพิ่มแถบเขียวให้กว้างขึ้นเมื่อกด skill check ทำให้มีโอกาสในการกด perfect ได้ง่ายขึ้น และ perk นักล่าสมบัติค่ะ ใช้สำหรับเปิดหีบหาของได้รวดเร็วขึ้น ซึ่งเหมาะในการหาของมาทำพิธีเลย และนี่นะคะก็คือยูริสาวน้อยจากแดนอาทิตย์อุทัยค่ะ นอกจากจะน่ารักแบบสุดๆแล้วเนี่ย ก็ยังมีฝีมือแล้วก็ skill ในการจุกที่ดีตัวหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ เพื่อนๆสายปั่นผีเนี่ยน่าจะถูกใจใช่เลยกับสาวน้อยคนนี้ ไปลองเล่นกันมาแล้วเป็นยังไง มี trick ตรงไหนที่อยากจะแบ่งปันเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ และก่อนจะลากันไปในวันนี้เนี่ย ขอความกรุณาเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ จะได้มาเจอกันต่อไปในทุกวันนะ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แล้วมาพบกับพวกเรา AIS eSports กันได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะไฮยา